ท่านนายกรัฐมนตรีค่ะได้รับไม้พายจากท่านนายกรัฐมนตรีนิวซีแลนด์เมื่อการประชุมเอเปกพฤศจิกายนปี 2564 ปีนี้ไทยเราเป็นเจ้าภาพในการจัดการประชุมเอเปกนะคะระหว่างวันที่ 14 ถึงวันที่ 19 พฤศจิกายน อยากให้ท่านนายกรัฐมนตรีเล่าว่าเราเนี่ยมีความพร้อมในด้านไหนบ้างบ้างน้อยขนาดไหนนะคะแล้วก็กำหนดการประชุมที่สำคัญกับพี่น้องประชาชนค่ะ
ส่วนผมเองนะครับผมเชื่อมั่นว่าคนไทยทั่วโลกกำลังติดตามข่าวการจัดการประชุมผู้นำเขตเศรษฐกิจเอเปกในกรุงเทพครั้งนี้ด้วยความสนใจนะครับเพราะก็เป็นครั้งแรกในรอบ 4 ปี ที่ผู้นำเอเปกจะได้เดินทางมาพบเจอกันในบรรยากาศ ที่เศรษฐกิจโลกกำลังค่อยๆฟื้นจากสถานการณ์โควิด -19 เพราะฉะนั้นการประชุมครั้งนี้จึงมีความสำคัญมากเพราะเป็นโอกาสที่พวกเราจะได้ร่วมกันทำให้การเจริญเติบโตทางเศรษฐกิจในยุคหลังโควิด -19 ได้สร้างประโยชน์ให้กับคนทุกกลุ่ม โดยคำนึงถึงผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมและมีภูมิคุ้มกันนะครับที่จะทำให้เศรษฐกิจของเราไม่หยุดชะงัก และสามารถจะเดินหน้าได้ หากว่าเราต้องเผชิญกับความท้าทายใหม่ๆที่เกิดขึ้นในอนาคต รวมถึงเป็นโอกาสที่ไทย จะได้แสดงความพร้อมและสร้างความเชื่อมั่นให้โลกได้เห็นนะครับ ผมขอใช้โอกาสนี้เล่ากำหนดการประชุมผู้นำให้กับทุกท่านได้ฟังคร่าวๆนะครับ ในการประชุมผู้นำครั้งนี้จะจัดขึ้นที่ศูนย์การประชุมแห่งชาติสิริกิติ์ระหว่างวันที่ 18 ถึง 19 พฤศจิกายน ในรูปแบบของการหารือที่ไม่เป็นทางการ ซึ่งก็จะเปิดโอกาสให้ผู้นำทุกคนได้พูดคุยกันอย่างใกล้ชิด หัวข้อการหารือก็คือการส่งเสริมการค้าการลงทุนและการสร้างความเจริญเติบโตทางเศรษฐกิจที่ครอบคลุมสมดุลและยั่งยืน นอกจากนี้ผู้นำเอเปกจะได้หารือกับแขกพิเศษ ก็คือท่านนายกรัฐมนตรีกัมพูชามกุฎราชกุมาร และนายกรัฐมนตรีซาอุดิอาระเบีย และประธานาธิบดีฝรั่งเศสด้วยนะครับ เพื่อที่เราจะพูดคุยกันในเรื่องแนวทางการขับเคลื่อนการค้าการลงทุนอย่างยั่งยืนระหว่างเอเปกกับคู่ค้านอกภูมิภาค รวมทั้งจะได้หารือกับผู้นำภาคเอกชน จากสภาที่ปรึกษาทางธุรกิจของเอเปกเพื่อจะแลกเปลี่ยนมุมมองกับภาคเอกชนในประเด็นดังกล่าวด้วย นอกจากนี้ผมยินดีอย่างยิ่งนะครับที่จะได้ต้อนรับกลุ่มตัวแทนเยาวชนจากเขตเศรษฐกิจสมาชิกเอเปกในวันที่ 14 พฤศจิกายน ทั้งนี้ก็เพื่อจะรับฟังมุมมองและความคาดหวัง ของลูกหลานเยาวชนต่อที่ประชุมผู้นำเอเปกในครั้งนี้ ซึ่งผมเองนั้นเชื่อว่าความเห็นจากเยาวชนนั้นเป็นเสียงที่สำคัญมากนะครับ ต่อการทำงานของเอเปกทั้งนี้ก็เพื่อจะสร้างอนาคตทางเศรษฐกิจที่ดีในภูมิภาคของเรานะครับ ผมขอเรียนว่าคู่ค้าสำคัญ 10 อันดับแรกของไทยทั้งหมดนะครับ เป็นสมาชิกเอเปก และในปี 2562 ซึ่งก็เป็นยุคก่อนโควิด -19 เราต้อนรับนักท่องเที่ยวจากเอเปก คิดเป็นสัดส่วนเกือบ70%ของนักท่องเที่ยวต่างชาติทั้งหมด เพราะฉะนั้นจึงกล่าวได้ว่าเศรษฐกิจปากท้องและความอยู่ดีกินดีของไทยนั้นยึดโยงกับความร่วมมือภายในเอเปกเป็นอย่างยิ่ง สุดท้ายนี้ผมก็เชื่อมั่นว่าคนไทย มีจุดเด่นที่สำคัญก็คือการเป็นเจ้าบ้านที่ดี มีไมตรีจิต มีรอยยิ้ม นะครับที่จริงใจเพื่อจะสร้างความประทับใจให้แก่ผู้มาเยือนได้เสมอ ผมเชื่อมั่นว่าทุกๆคนนะครับจะเป็นส่วนสำคัญในการที่จะร่วมกันสร้างประวัติศาสตร์ในการเป็นเจ้าภาพเอเปกครั้งนี้ร่วมกันนะครับ